เอาไม้กระบองฟาดเอง
ออนเดอะ
เร็ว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 กระบอกฟาดเลยกระบอกฟาดเลย เป็นไงเป็นไงไม่โดนติดโอเค โอ้โหกจิ
ตันวะน่ะ
สะพานอยู่ไหนเดี๋ยวไป
ตัน
อยู่หน้าตลาดพี่หน้าตลาด
เออตัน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาพี่ก็จิกกระโดดลงไปเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออโดนโดนแล้วโดนไปแล้ว
เรียบร้อยอ่ะ
สวย
เอาโทษโทษกจิ
ใครมีเวลาทั้งคืนบ้างอ่ะเอามันไป
นี่
มันไปได้เหรอ
ขังคุกที่มันไม่ใช่อี
หลบตอนนี้อยู่ถนนลิเบอร์ตี้นะถนนลิเบอร์ตี้ตอนนี้เอาไปไหนละเอา อยู่โหเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงทางไปนั้น
พี่ปตี้ โอ้ย
ทางไปท่าเรือหมอ
พี่ขวางหน้า
เคเคไปเปล่า
ตี
เฮ้ยไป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 ด้วย
เร็วเร็วกลับ
พี่ขวางหน้าผมตีพี่ขวางหน้าผมตี
เอาจีไปเปล่า
ไปทางท่าเรือหมอเหรอตอนนี้
นี่ตามไป
พี่ขวางหน้าผมตี
โอเคตอนนี้วิ่งซิกแซกอยู่หลบ อาจว่าจะหลบหนี
ยิงเหรอยิงเลยเหรอพี่ยิงเลยเหรอ
ยิงเลยยิง เลยยิงเลย
taser taser taser
ลง
อุ้ยชิ
โดน
โดนโดนโดน
ไม่เอานะ เออ
อย่าขยับอยู่เฉย
เอ้ย อย่าจับผมเลยอย่าปรับผมเลยผมไม่มีแบบขี่
ๆใครไม่มีขับขี่แล้วหลบหนีทำไม
มีไม่
ไปเอามันขึ้น
กลัวโดนปรับนะ
ก็มันไม่มีขับขี่ไงมันเลยหลบหนี
ตังค์ มีน้อยมากเลย
โอ้โห นายนี่ โดนปรับเยอะนะนี่
ไม่นะ
เฮ้ยพี่ต้องมาดึงมันขึ้นรถ
นายจะโดนฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะพอดีฉันเตือนไปหมดแล้วนะแต่ว่านายก็ยังไม่ทำตามที่พวกฉันบอกอะ
ก็
เรียบร้อยขึ้นมาคน
โอเคไป